ปทุมกับทินยังคงอยู่ที่กลางทุ่งนา คันไถเก่าของพ่อปทุมพลิกหน้าดินที่แข็งกระด้างขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทินจับไถมั่นคง ส่วนปทุมจูงเจ้าถุยเดินนำ ปทุม ทิน เมื่อกี้ตอนที่ไถมันสะดุดตรงเนินดินนั่นน่ะ ฉันจำได้ จำได้ว่าอะไรครับแม่ ฉันจำได้ว่า รอยไถสุดท้ายของพ่อฉันมันจบลงตรงนั้น มันเป็นร่องที่ลึกและแข็งที่สุด เหมือนพ่อตั้งใจที่จะฝังอะไรบางอย่างไว้จริงๆ ทินหยุดไถ เขาหันมามองแม่ยาย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็น ถ้าเป็นร่องไถสุดท้ายของพ่อแม่ มันก็น่าจะมีความลับสุดท้ายของท่านอยู่ด้วยสิครับ ฉันสงสัยมาตลอดทิน ว่าทำไมพ่อถึงทิ้งนาไปหาแม่ แล้วทำไมคันไถอันนี้ถึงถูกเก็บไว้หลังยุ้งข้าว ราวกับวัตถุต้องห้าม มันไม่ใช่แค่ไถทำนาธรรมดา ทินปล่อยไถลงกับพื้น เขาเดินไปยังร่องไถที่ปทุมพูดถึง ร่องไถที่ลึกและเป็นรอยหยุดกระทันหันเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คันไถอันทรงพลัง นี้ไม่ได้มีพลังแค่พลิกดินครับแม่ มันมีพลังในการพลิกความจริงด้วย เขาใช้จอบที่พกมา เริ่มขุดลึกลงไปในร่องไถสุดท้ายนั้น ปทุมยืนมองด้วยใจที่เต้นรัวกว่าครั้งที่ขุดบ่อน้ำ ความลับนี้เป็นเรื่องของบิดา เป็นรากเหง้าที่เธอไม่เคยกล้าแตะต้อง จอบขุดดินลึกดัง ตุบ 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 และเสียงหายใจที่หนักหน่วงของทิน ดินชั้นนี้มันแน่นมากครับแม่ เหมือนถูกอัดไว้ด้วยความตั้งใจ หรือว่าความเสียใจของพ่อแม่ พ่อฉันเป็นคนไม่พูดทิน เวลาทำนาก็ทำอย่างเงียบๆ พ่อรักนาผืนนี้ยิ่งกว่าชีวิต แต่เขาก็ทิ้งมันไป ทินขุดลึกลงไปจนจอบกระทบกับของแข็งที่อยู่ลึกเกินกว่าที่จะถูกไถโดยทั่วไป จอบกระทบโลหะดัง คริก เจอแล้วครับแม่ มันไม่ใช่ก้อนหิน ทินค่อยๆแงะดินออกอย่างระมัดระวัง วัตถุที่โผล่ขึ้นมาเป็นกล่องเหล็กสนิมเครอะขนาดฝ่ามือ มันถูกผูกมัดด้วยเชือกป่านที่เน่าเปื่อยไปแล้วครึ่งหนึ่ง นั่นมันกล่องเก็บสมบัติของพ่อ พ่อไม่เคยยอมให้ใครเปิดมันเลย กล่องเก็บสมบัติของพ่อถูกฝังไว้ในร่องไถสุดท้ายที่ท่านไถไว้ นี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตท่าน ทินส่งกล่องเหล็กให้ปทุม ปทุมรับมาถือไว้ด้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก ความลับของพ่อกำลังจะถูกเปิดเผยด้วยมือของลูกเขยที่เข้าใจเธอที่สุด ปทุมนั่งลงบนคันนา ทินนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆ กล่องเหล็กสนิมเขรอะวางอยู่บนฝ่ามือของแม่ยาย มันเย็นเฉียบ แต่เต็มไปด้วยพลังงานของอดีตที่ค้างคา ปทุม ฉันต้องเปิดมันไหมทิน ทุกความลับของฉัน แกเป็นคนเปิดมันทั้งหมด ทิน ผมไม่ได้เปิดหรอกครับแม่ แม่ต่างหากที่อนุญาตให้ตัวเองเปิดมัน กล่องนี้เป็นร่องรอยสุดท้ายที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้แม่ มันเป็นของแม่ ปทุม ค่อยๆใช้ปลายจอบของทิน งัดฝากล่องเหล็กที่สนิมกินจนฝืด ฝาเหล็กถูกงัดเปิดออกอย่างช้าๆ เสียงเหล็กเก่าถูกเปิดออกดังแกรกอีดดืด ภายในไม่มีทอง ไม่มีเงินทอง แต่มีสมุดบัญชีเล่มเล็กๆ ที่ห่อด้วยพลาสติกกันน้ำ และมีภาพถ่ายขาวดำใบเดียว ปทุม สมุดบัญชี ปทุมเปิดสมุดบัญชีเล่มนั้นอย่างรวดเร็ว มันเป็นสมุดบัญชีที่เต็มไปด้วยการบันทึกตัวเลขและรายจ่ายที่ไม่สม่ำเสมอ ปทุม นี่คือหนี้สินทั้งหมดของพ่อ พ่อฉันมีหนี้มากมาย มากกว่าที่ฉันเคยรู้ นี่คือเหตุผลที่พ่อทิ้งนาไป เพราะพ่อไม่อยากให้ฉันรับภาระ ไม่ใช่แค่หนี้สินครับแม่ ดูที่หน้าสุดท้ายสิครับ ปทุมพลิกไปหน้าสุดท้าย มีข้อความลายมือหวัดๆของพ่อเธอเขียนไว้ ปทุมอ่านด้วยเสียงสั่น ลูกรัก พ่อไปแล้ว แต่ร่องไถสุดท้ายนี้คือคำสัญญา พ่อไม่เคยทิ้งนา พ่อแค่ฝังความฝันของพ่อไว้ที่นี่ วันใดที่ลูกกลับมาไถ ลูกจะเจอความจริง ลูกจะรู้ว่านาผืนนี้ไม่ได้ต้องการแค่ข้าว แต่มันต้องการความกล้าหาญที่จะเริ่มต้นใหม่ น้ำตาของปทุมไหลลงอาบหน้า เธอไม่ได้ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า แต่ด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในความรักและภาระที่พ่อเธอแบกรับ ปทุม พ่อไม่ได้หนีหนี้สิน พ่อหนีความกลัวที่จะทำให้ฉันลำบาก ทิน พ่อแม่ฝังหนี้ไว้ใต้ดิน เพื่อให้แม่ไม่ต้องแบกภาระทางใจครับ ท่านฝังมันไว้ในร่องไถสุดท้าย เพราะรู้ว่าวันหนึ่งแม่จะใช้ไถอันเดียวกันนี้มาปลดปล่อยมัน เสียงปทุมพลิกไปดูภาพถ่ายขาวดำใบเดียวในกล่อง ปทุม นี่มัน ภาพนั้นคือ ภาพปทุมในวัยเด็กกำลังยิ้มกว้าง ยืนอยู่กลางทุ่งนาที่เขียวขจี คันไถเก่าอันเดียวกันนี้วางอยู่ข้างๆเธอ ทิน นั่นคือสิ่งที่พ่อแม่ต้องการให้แม่จำครับ ความสุขของแม่ในผืนนานี้ไม่ใช่ความทุกข์หรือหนี้สิน
ความลับของพ่อปทุมที่ถูกฝังอยู่ในกล่องเหล็ก ได้ปลดปล่อยพันธนาการทางใจของปทุมอย่างสมบูรณ์ ความรู้สึกผิดที่เธอแบกรับจากการเข้าใจผิดเรื่องลุงแสง ถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจในความรักของบิดา ปทุม พ่อฉันไม่ได้ต้องการให้ฉันมานั่งชดใช้ แต่ต้องการให้ฉันกลับมามีความสุขที่นี่ ทิน แม่ครับ พ่อแม่เลือกที่จะฝังความลับนี้ไว้ในที่ที่แม่จะต้องไถมันขึ้นมาด้วยตัวเอง ท่านเชื่อในพลังของแม่ ทินหยิบคันไถเก่าๆนั้นขึ้นมาอีกครั้ง คันไถที่ตอนนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการสืบทอดพลัง ทินรู้สึกว่าไถอันนี้มันหนักขึ้น ไม่ใช่เพราะน้ำหนักของไม้ แต่เพราะน้ำหนักของความหวังของพ่อแม่ ปทุม มันคือพลังของครอบครัวเราทิน พลังที่พ่อฉันส่งต่อให้ฉัน แล้วตอนนี้ฉันจะส่งต่อให้แก ปทุมเดินเข้ามาหาทิน เธอวางมือที่เต็มไปด้วยร่องรอยการทำงานลงบนมือของทินที่จับคันไถอยู่นั้น ปทุม ฉันไม่ได้ส่งต่อแค่ไถ แต่ฉันส่งต่อความรับผิดชอบในผืนดินนี้ให้แก แกคือผู้สานต่อความฝันของพ่อฉัน ทิน ผม ผมจะทำให้ดีที่สุดครับแม่ เราจะทำให้ความฝันนี้เป็นจริงด้วยกัน ทินเริ่มไถนาต่อ เจ้าทุยเดินอย่างหนักแน่น การไถในครั้งนี้แตกต่างจากเดิม ทินไม่ได้ไถด้วยกำลังอย่างเดียว แต่ไถด้วยพลังแห่งความเข้าใจ และการยอมรับในความผูกพัน เสียงไถพลิกหน้าดินดังแควก ฟึบ เป็นจังหวะที่ลึกและมั่นคง ปทุมเดินตามหลังไปติดๆ คราวนี้เธอไม่ได้เดินย้ำรอยความผิดพลาด แต่เดินย้ำรอยความรักของพ่อเธอ ปทุมพูดกับตัวเอง พ่อ หนูเข้าใจแล้ว หนูจะทำให้ความฝันของพ่อเป็นจริง ทุกร่องไถที่เกิดขึ้น เหมือนเป็นการเปิดร่องน้ำให้ความทรงจำที่สวยงามไหลบ่าเข้ามาในใจปทุมอีกครั้ง ปทุมเห็นภาพตัวเองในวัยเด็กหัวเราะอยู่กลางทุ่งนา ภาพที่พ่อเธอตั้งใจให้เธอกลับมาเห็น
ทินและปทุมไถชุดที่สี่ ทินและปทุมไถนาต่อเนื่องไปหลายชั่วโมง ดินที่ถูกพลิกขึ้นมาใหม่ มีกลิ่นหอมของความสดชื่น กลิ่นที่ปทุมไม่ได้สัมผัสมานาน ยี่สิบ ปี ทิน ผมว่าเราจะไถถึงอีกฝั่งของนาแล้วครับแม่ ดินตรงนี้เริ่มอ่อนตัวลงแล้ว ปทุม ดินมันดีใจที่ได้ถูกพลิกอีกครั้งต่างหากทิน มันรอคอยวันนี้มานาน แต่เมื่อไถใกล้ถึงขอบนาอีกด้านหนึ่ง ไถก็สะดุดกับสิ่งหนึ่งอย่างรุนแรงอีกครั้ง เสียงไถชนวัตถุแข็งดังโครม ทิน อะไรอีกครับเนี่ย มันแข็งกว่าก้อนหิน ทินหยุดไถ เขาใช้จอบขุดอีกครั้ง ปทุมเดินเข้ามาช่วยเขี่ยดินออก วัตถุที่โผล่ออกมาเป็นแท่งไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกตัดอย่างเป็นระเบียบ ปทุม นี่มัน เสาหลัก แต่เสาหลักนาของเรามันอยู่ตรงโน้น ทิน มันเป็นเสาหลักที่ถูกฝังไว้กลางนา ทำไมต้องฝังไว้ลึกขนาดนี้ด้วยครับ ทิน ออกแรงดึงเสาไม้นั้นขึ้นมาอย่างยากลำบาก ที่ปลายเสามีการแกะสลักอย่างประณีต ปทุม เสาไม้แกะสลัก เป็นลวดลายที่พ่อฉันชอบทำ แต่มีอะไรอยู่ที่ปลายเสา ที่ปลายเสาถูกเจาะเป็นรูและบรรจุวัตถุบางอย่างไว้ภายใน ทินใช้มีดค่อยๆแงะมันออกมา มันคือถุงผ้าฝ้ายเก่าๆ ที่ภายในบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกสีทองจำนวนหนึ่ง ทิน เมล็ดข้าวครับแม่ แต่ทำไมมันถึงสีทองขนาดนี้ ปทุม นี่มันเมล็ดพันธุ์ข้าวทองคำ
ปทุมกอดถุงผ้าฝ้ายที่บรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าวทองคำไว้แนบอก ความฝันที่ถูกฝังไว้ ยี่สิบ ปี ได้ถูกขุดขึ้นมาด้วยคันไถอันทรงพลังของลูกเขย ปทุม ทิน พ่อฉันไม่ได้ส่งต่อแค่นี้ แต่ส่งต่อความลับ ส่งต่อความฝันที่ยิ่งใหญ่ ฉันจะทำอย่างไรกับเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ดี ทิน แม่ครับ เมล็ดพันธุ์นี้มันรอคอยให้ถึงเวลาและความกล้าหาญที่เหมาะสมเท่านั้นครับ ทินหยิบเมล็ดข้าวขึ้นมาพิจารณา เมล็ดข้าวยังคงความสมบูรณ์ ไม่เน่าเปื่อยตามกาลเวลา ทิน คันไถอันนี้มันมีพลังพิเศษครับแม่ พลังของมันคือการเชื่อมต่อครับ มันเชื่อมต่อความรักของพ่อ แม่กับความเข้าใจของเรา และมันกำลังเชื่อมต่ออดีตกับอนาคตเข้าด้วยกัน ปทุม อดีตที่เป็นเมล็ดพันธุ์ อนาคตที่เป็นการหว่าน ทิน เราจะหว่านเมล็ดพันธุ์นี้ครับแม่ เราจะหว่านความฝันของพ่อแม่ บนผืนดินที่แม่ใช้เวลาไถ่ถอน ด้วยคันไถแห่งการสืบทอดนี้ ปทุมมองทินด้วยแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความไว้วางใจ และความรักในฐานะลูกชายที่เธอไม่เคยมี ปทุม ฉันเชื่อแกทิน เรามาทำให้ข้าวทองคำนี้กลับมางอกงามอีกครั้ง
ทินและปทุมใช้กำลังทั้งหมดไถนาจนเสร็จสิ้น ผืนนาที่เคยแห้งแล้ง บัดนี้กลายเป็นผืนดินสีดำที่พร้อมจะรับเมล็ดพันธุ์แล้ว ทิน เสร็จแล้วครับแม่ ผืนนาพร้อมแล้ว ปทุม มันพร้อมแล้วจริงๆทิน เหมือนหัวใจฉันที่พร้อมจะรับความสุขอีกครั้ง ปทุมนำเมล็ดพันธุ์ข้าวทองคำใส่ในถุงผ้าใหม่ เธอกำลังจะทำสิ่งที่พ่อเธอฝันไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ทิน เราจะเริ่มหว่านเมื่อไรครับแม่ ปทุม พรุ่งนี้ เราจะหว่านมันด้วยมือของเราเอง ปทุมยืนอยู่กลางทุ่งนา มองไปยังคันไถที่ถูกวางพิงไว้ข้างๆ ทินยืนอยู่เคียงข้างเธอ ทั้งสองมองไปยังผืนดินที่เพิ่งถูกพลิก ผืนดินที่เต็มไปด้วยความลับและคำสัญญา ปทุม ทิน ฉันรู้สึกเหมือน ผืนดินนี้มันมีชีวิตจริงๆ มันมีเรื่องราวมากกว่าที่เราคิด ทิน ผมก็รู้สึกแบบนั้นครับแม่ มันเหมือนกับว่าการไถครั้งนี้ เราไปปลุกบางสิ่งขึ้นมาครับ ทิน ชี้ไปที่กลางผืนนา ตรงจุดที่ไถสุดท้ายหยุดลง มีไอน้ำบางๆลอยขึ้นมาเหนือพื้นดินที่เพิ่งถูกพลิก มันไม่ใช่ไอน้ำทั่วไป แต่เป็นไอน้ำที่มีกลิ่นหอมแปลกๆ กลิ่นหอมที่ชวนให้เคลิ้มเคลิ้มปทุมและทินสบตากันด้วยความประหลาดใจ ผืนนาได้มอบของขวัญแห่งความลับครั้งใหม่ให้แก่พวกเขา การหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวทองคำในวันพรุ่งนี้ อาจนำมาซึ่งบางสิ่งที่เหนือกว่าการเก็บเกี่ยว ปทุม ทิน บางที ความลับของผืนนาผืนนี้ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ได้นะ
ความลับที่ถูกฝังนาน ยี่สิบ ปี ภารกิจไถนาเพื่อไถ่ถอนความผิดของปทุมนำไปสู่การค้นพบร่องไถสุดท้ายของพ่อเธอ ทินต้องใช้กำลังทั้งหมดงัดกล่องเหล็กสนิมเขรอะขึ้นมา ข้างในไม่ใช่แค่หนี้สิน แต่เป็นความรักและความฝันที่พ่อทิ้งไว้ให้ เม็ดไถข้าวทองคำที่ไม่เคยตาย นี่คือมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลที่ถูกปกป้องไว้ด้วยความลับ ฟังเรื่องราวแห่งการสืบทอดพลัง ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง และลุ้นไปกับกลิ่นหอมประหลาดที่ลอยขึ้นจากร่องไถ มันคือกลิ่นหอมของความอุดมสมบูรณ์ หรือคำเตือนบางอย่างกันแน่ ติดตามต่อ อี พี สี่ กลิ่นหอมมรณะ